ศาสดาลาพักร้อน SaintYoungMen บอกตรงๆว่าหวั่นใจมากครับ <chuckles> แต่ถึงจะหวั่นใจแต่มันก็ยังอยากพูดถึงเรื่องนี้อะมีใครไม่รู้จักไม่เคยอ่านหรือไม่เคยดู SaintYoungMen บ้างไหมครับ ที่บอกว่าหวั่นใจเนี่ยคือหวั่นใจจะมีดราม่าครับผมไม่สนุกกับการเอาตัวเองไปอยู่ในความขัดแย้งแล้วก็ไม่มีความสุขเวลาทำให้คนอื่นรู้สึกไม่พอใจอะ แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็พูดถึงศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์แบบหยิกแกมหยอก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะรู้สึกโอเคกับเรื่องทำนองนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่มีความละเอียดอ่อนในด้านนี้ปิดคลิปได้เลยครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสอนศาสนาและคลิปนี้ก็จะไม่สนับสนุนเย้ายวนให้คนไปดู หรือไม่ไปดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับ โลกนี้มีอนิเมะมีมังงะมีช่อง YouTube อีกเยอะแยะครับ ที่ให้ประโยชน์ให้ความสุขที่มันเหมาะกับตัวเรา ถ้าเรื่องนี้มันจะทำให้ชีวิตเราขุ่นมัวเนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันให้มันเปื้อนความรู้สึกเลยครับ คลิปนี้ผมจะดูพูดเพ้อเจ้อน่าเบื่อ แต่ก็ไม่ได้อิงวิชาการอะไรเลยครับ เป็นประสบการณ์การรับชมแล้วก็ชีวิตส่วนตัวสัพเพเหระล้วนๆเลยนะ เกริ่นยาวหน่อยครับ อันนี้ไม่ได้เตือน แต่ขอร้องครับ เมตตาผมด้วยนะ เอานะ เนื่องจากช่วงนี้รอบตัวผมเนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับศาสนาเยอะครับ ดราม่ามาเป็นกองทัพเลยว้าวุ่นอยู่ในหน้าฟีดหน้าเฟซเต็มไปหมดเลยครับ บางคนก็ตื่นเต้น บางคนก็ตื่นตัว บางคนก็ตื่นตระหนก แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำให้ผมนึกถึงอนิเมะเรื่องนี้ครับ เรื่องที่เคยทำให้เกิดดราม่าในไทยมาแล้ว และสุดท้ายมันก็เงียบหายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังครับ SaintYoungMen หรือชื่อไทยอย่างไม่เป็นทางการคือศาสดาลาพักร้อน พูดถึง2ตัวละครที่ชัดเจนมากๆว่าได้แรงบันดาลใจจาก2ศาสดาของ2ศาสนาสำคัญของโลก นั่นก็คือพระเยซูและพระพุทธเจ้าครับ ผมขอเรียกชื่อตัวละครตามภาษาญี่ปุ่น คือเยซูกับบุดด้านะครับ ทั้งสองได้ลาพักร้อนมาใช้ชีวิตสบายๆในโลกปัจจุบัน และสถานที่เวเคชั่นในครั้งนี้คือประเทศญี่ปุ่นครับ ใครที่ไม่เคยรู้จักเรื่องนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ไม่แปลกใจเนอะ เปิดหัวมาเนี่ยกลิ่นดราม่าก็พวยพุ่งแล้วฮะ ในเรื่องเนี่ยตัวละครทั้งสองเป็นเพื่อนกันเป็นมาตั้งแต่อยู่บนสวรรค์แล้วครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลย มาพักร้อนก็นัดกันมา มาหาเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันประหยัดงบครับ ทั้งสองมีหลายๆอย่างที่ต่างกันแต่ก็ไม่ได้มีใครอยากจะเปลี่ยนใครนะครับ เขาอยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันนะ และความแตกต่างหรือเอกลักษณ์ของทั้งสองเนี่ยแหละครับที่ถูกนำมาหยอกล้อเป็นมุกให้คนขำให้คนยิ้มกัน มันเป็นการตั้งคำถามแบบ what if มากๆเลยครับว่าถ้าศาสดาทั้งสองพระองค์บางคนอาจจะบอกว่าพระเยซูท่านไม่ใช่ศาสดานะเอาเป็นว่าผมขอพูดแบบเข้าใจง่ายๆอย่างผู้ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับหากทั้งสองท่านทรงใช้เวลาพักผ่อนในโลกปัจจุบันนี้โดยอ้างอิงจากบริบทของพวกท่านตามพระคัมภีร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะแล้วยิ่งมาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่เขาไม่ได้เคร่งเครียดเรื่องศาสนาด้วยเนี่ยเรื่องราวน่ารักเฮฮาแฝงแง่คิดเล็กๆน้อยๆมันก็เลยบังเกิดขึ้นครับ เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นทั้งอนิเมะแล้วก็ live action แต่ที่ผมพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงอนิเมะฉบับ movie ที่ออกฉายในญี่ปุ่นในปี 2013 นะครับ ย้ำอีกครั้งคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องตัวเองเยอะหน่อยนะครับ ตามสไตล์ตะลุงขี้บ่นปัญญาน้อย อย่าถือสาหาความอะไรผมเลยนะ ย้ำบ่อยครับ เพราะว่าบ้านผมมันเล็ก ไม่สะดวกรับทัวร์ฮะ หลังจากที่ได้รับชมอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆ ดูรอบนี้รอบที่2แล้วครับ สรุปง่ายๆเอาแบบเข้าประเด็นเลยนะ ผมชอบเรื่องนี้ครับ ผมชอบครับ ผมเป็นตะลุงหัวโบราณที่ดูเรื่องนี้แล้วแฮปปี้ไม่ขัดอกขัดใจอะไรฮะ ถ้าพูดถึงงานภาพแล้วก็ไอเดียของอนิเมะเนี่ยผมชอบทั้งงานภาพชอบสีสันชอบบรรยากาศในเรื่องชอบไอเดียและความคิดที่มันติดอารมณ์ขันของเรื่องนี้ครับ ตัวมังงะต้นฉบับเองก็เข้าชิงรางวัลมาหลายครั้งและที่ได้รางวัลชนะเลิศก็มีอยู่ครับแถมประเทศจีนอิตาลีสเปนฝรั่งเศสก็ยังซื้อลิขสิทธิ์มังงะไปขายที่บ้านเขาแปลว่าเรื่องนี้มันต้องมีดีอะไรบางอย่างแหละ แต่ถึงอย่างนั้นอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมแนะนำให้คนไปดูแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้จริงๆครับ เพราะเรื่องนี้เอาเรื่องละเอียดอ่อนอย่างความเชื่อและความศรัทธาของคนมาพูดตามสไตล์ comedy ครับ เพราะงั้นใครที่รับได้ก็ดูได้ ใครที่มองว่ามันทรามมันเสื่อมก็อย่าไปยุ่งกับของต่ำเลยครับ อันนี้ไม่ได้ประชดนะครับ ผมพูดจริงๆนะ มูลสัตว์มันอยู่ในพง ถ้าไม่เดินลุยดงก็ไม่เปื้อนครับ SaintYoungMen สร้างจากมังงะของอาจารย์นากามูระฮิคารุ คนเขียนอาราคาวะ Under the Bridge ซึ่งต่อมาถูกสร้างเป็นอนิเมะที่ผมชอบที่สุดเรื่องหนึ่งครับ ขอแวะอาราคาวะ Under the Bridge นิดหน่อยนะครับ อาราคาวะ Under the Bridge เนี่ยมันเป็นอนิเมะที่ฮาที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูเลยครับ ตัวละครหลุดโลก มุกในเรื่องเนี่ยก็บ้าบอคอแตกมากๆครับ แต่ในความบ้าบอของคนเพี้ยนจิตหลุดพวกนั้นน่ะ ตบหน้าคนปกติที่ดูเรื่องนี้ให้แก้มชาหลายรอบมากๆครับ SaintYoungMen เองก็เหมือนกันนะ ตบหน้าคนคิดน้อยแต่ศรัทธามหาศาลอย่างผมอยู่หลายครั้งเลยฮะ เอาง่ายๆนะ ผมเพิ่งรู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงดับขันธ์เพราะอาการท้องร่วงหลังจากฉันเห็ดสุกรมัทวะ เพราะอ่านมังงะเรื่องนี้แหละฮะ เป็นไง รู้น้อยไหม ตอนเรียนวิชาพระพุทธศาสนาในสมัยมัธยมเนี่ย เรื่องนี้ไม่เคยอยู่ในแบบเรียนเลยฮะ ผมรู้แค่สงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันเพ็ญเดือน3 แต่สาระใจความของการมาประชุมรวมกันเนี่ย คืออะไรจำไม่ได้เลยฮะ SaintYoungMen เริ่มเขียนในปี 2006 แล้วก็กลายมาเป็นดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งในไทยประมาณปี 2013 ปีที่อนิเมะออกฉายในบ้านเขานั่นแหละครับ ฉายบ้านเขาแต่ดราม่าบ้านเราครับ ดราม่าถึงขั้นมีองค์กรในไทยส่งเรื่องไปให้สถานทูตญี่ปุ่นตรวจสอบ แล้วทางญี่ปุ่นก็ตอบกลับมาใจความประมาณว่า รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นให้ชาวญี่ปุ่นมีอิสระทางความคิดและการนับถือศาสนาอย่างเต็มที่โดยไม่ปิดกั้น หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับดราม่านี้อีกครับ อนิเมะภาค movie นี้ทำภาพออกมาได้อ่อนโยนสีสันละมุนตา บุคลิกของทั้งสองตัวละครอาจจะดูนุ่มนิ่ม แต่นี่ไม่ใช่การ์ตูนวายครับ และก็ไม่ใช่การ์ตูนที่มีฉาก service ลามกอนาจารนะครับ เรียกว่าเป็นการ์ตูนครอบครัวได้เลยด้วยซ้ำครับ เนื้อหาดูสบายๆ ผมดูแล้วได้ความรู้สึก feel good มากๆครับ สัมผัสได้เลยว่าคนเขียนเขาศึกษาศาสนามาค่อนข้างละเอียดนะ ละเอียดมากพอที่จะใส่อารมณ์ขันลงไปในเรื่องที่มีแต่คนพุทธและคนคริสต์เท่านั้นจะเข้าใจได้ครับ ใน movie เนี่ยผมชอบช่วงนี้ครับ ช่วงที่ทั้งสองตัวละครหลักไม่อยู่อะ ตอนที่ทั้งสองอยู่เนี่ย คนในชุมชนก็มีซุบซิบบ้าง จับจ้องจับผิดบ้าง ไอ้เจ้าเด็กเปรตก็จ้องที่จะแกล้งอยู่ตลอดเวลา แต่พอสองตัวละครไม่อยู่ โหวงครับ คนในชุมชนโหวงเลยครับ ชีวิตมันก็ยังดำเนินต่อไปนะ ทุกคนยังใช้ชีวิตได้ครับ แต่บรรยากาศของเรื่องเนี่ยมันโหวงครับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ผมได้คำตอบของคำถามที่ว่าคนเราไม่มีศาสนาได้ไหม คำตอบคือได้ครับ แต่ถ้าถามว่าถ้ามีแล้วได้อะไร คำตอบก็คือมาเติมเต็มช่องว่างในส่วนที่มันโหวงอะครับ ใครไม่โหวงก็ไม่ต้องเติมฮะ เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเลยฮะ แต่อนิเมะเรื่องนี้มีคนชอบมันก็ต้องมีคนไม่ชอบครับ เวลากินเป็ดย่างเนี่ยมีเพื่อนเขี่ยหนังเป็ดทิ้ง บอกว่าคอเลสเตอรอลมันเยอะเว้ยมันเลี่ยนเว้ย ด้วยนิสัยผมเนี่ยผมไม่บังคับครับ ไม่บอกหรอกว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนานๆทีมันอร่อยเว้ยมันแพงเว้ยเสียดายของเว้ยไม่ยัดเยียดให้เขากินครับ ผมแค่จะบอกว่าไม่เป็นไรเอามานี่เดี๋ยวกินเอง <laughs> ฉ่ำ <laughs> แต่ถ้าไอ้เพื่อนคนนี้มันออกมาโวยวายห้ามร้านขายเป็ดย่างที่มีหนังนะเว้ยส่วนตัวแล้วผมก็กินต่อครับ <laughs> ไม่สนใจมันครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แค่ไม่ไปกินเป็ดย่างกับมันน่ะไปด้วยแล้วไม่มีความสุขครับ ถ้าวกมาในเรื่องของศาสนาซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยอยากแตะมากครับแล้วก็ไม่มีเจตนาจะก้าวล่วงติติงใครนะส่วนตัวแล้วผมมีความสนใจในศาสนาทุกๆศาสนานะครับแต่ผมรู้น้อยเกินกว่าจะออกความเห็นได้และถึงแม้ว่าผมจะนับถือพุทธแต่ก็เป็นชาวพุทธตัวเล็กๆที่ความรู้เท่าหางอึ่งอะรู้น้อยฮะเพราะงั้นนอกจากคนที่สนิทกันจริงๆแล้วเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครครับและถ้าพูดเนี่ยต้องเลือกด้วยว่าเรื่องที่พูดอะมันเหมาะกับเขาไหม แต่เห็นแบบนี้ผมก็เอาหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องดูหมิ่นด้อยค่าศาสนาเนี่ยตัดผมออกจากสมการได้เลยครับไม่มีแน่นอนนะ สำหรับในอนิเมะเนี่ยใครไม่ทราบต้องบอกก่อนนะครับว่าพุทธแบบญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นพุทธนิกายมหายานครับไม่ใช่เถรวาทแบบเมืองไทยนะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาอยู่ในวัฒนธรรมแบบชินโตครับจากที่ผมลองถามกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกกับผมว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องศาสนาเหมือนกับคนไทยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีแนวคิดว่าจะต้องลบหลู่ดูแคลนหรือว่าด้อยค่าความเชื่ออื่นด้วยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่คุยเรื่องนี้กันนะโอ้โฮ <laughs> อันนี้เหมือนโดนด่าว่ะ <laughs> ไอ้ผมเนี่ยมันก็เติบโตมาในสังคมเถรวาทครับความรู้ความเข้าใจในมหายานหรือศาสนนิกายอื่นๆเนี่ยแทบไม่มีเลยครับรู้น้อยจริงๆครับแต่ผมมีคติแบบนี้นะครับคือไม่ว่าศาสนาไหนนิกายไหนก็ตามผมจะรับฟังโดยแยกปาฏิหาริย์ออกจากหลักคำสอนครับผมไม่ได้ปฏิเสธปาฏิหาริย์นะครับแต่ปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตนเฉพาะบุคคลและเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตนมันเลยเป็นเรื่องพิเศษไงครับถ้าใครพูดเรื่องศาสนาแล้วพอแยกปาฏิหาริย์ออกไปแล้วไม่เหลือคำสอนอะไรที่มันเป็นสาระประโยชน์เลยเนี่ยผมรีบวิ่งหนีทันทีครับ <laughs> หนีไป <laughs> โชคดีของตัวผมที่ทุกๆศาสนาที่ผมรู้จักถึงแม้จะแยกปาฏิหาริย์ออกจากคำสอนแล้วหลักคำสอนก็ยังงดงามแล้วก็เป็นไปเพื่อความสุขความสงบยังประโยชน์ในการขัดเกลาชีวิตให้ปราณีตทั้งนั้นครับ ตอนผมบวชเนี่ยผมเคยบวชด้วยนะมีชาวซิกมาใส่บาตรกับผมครับผมก็สงสัยแล้วก็ปากไวครับถามเขาไปว่าใส่บาตรได้ด้วยเหรอเขาตอบผมว่าไงรู้เปล่า ทำดีครับทำได้เฮ้ย <chuckles> โลกผมเปลี่ยนเลยนะเว้ย อยากอยู่บนโลกแบบเนี้ยครับโอ้โฮอิ่มเอิบครับวันนั้นนอกจากอิ่มท้องแล้วยังอิ่มใจด้วยฟินครับเรื่องศาสนาเนี่ยเอาเท่านี้ดีกว่าเนาะผมมันรู้น้อยรู้เยอะไม่ไหวรู้เยอะเดี๋ยวเยอะเนาะ เรามาคุยเรื่องสัพเพเหระกันดีกว่าครับ ผมชอบหนังสือครับชอบมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วครับไม่ใช่แค่มังงะเท่านั้นนะพวกนิตยสารหรือบันเทิงคดีต่างๆอะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันเป็นเล่มๆเนี่ยจับแล้วมันฟินครับแต่อ่านจบหรือไม่จบเนี่ยโอ้โฮอันนี้นับเล่มได้เลยครับ <laughs> หลังเลิกเรียนเพื่อนๆไปร้านเกมกันครับมานั่งซัด Gold Storm กัน Gold Storm นี่มาก่อน Winning อีกนะผมเนี่ยก็ไปกับมันครับแต่ผมแยกไปร้านหนังสือเว้ยเมื่อก่อนเนี่ยที่ Imperial ลาดพร้าวเนี่ยจะมีร้านหนังสือใหญ่ๆอยู่ร้านหนึ่งครับผมชอบไปเดินไปอ่านหนังสือที่ร้านนั้นนะบอกเลยร้านนั้นเนี่ยมันสวรรค์ของเด็กจูนิเบียวติสแตกมากๆครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะคือชอบหนังสือครับผมถามเพื่อนๆดีกว่าเพื่อนๆเก็บหนังสือกันเอาไว้ตรงไหนบ้างครับบางคนอาจจะเก็บไว้บนชั้นเนาะบางคนบอกใส่ไว้ในลังเว้ยแต่บางคนบอกโอ้โฮชอบมากหวงหนังสือมากเอาไว้บนหิ้งสูงๆเลยกลัวไงกลัวคนอื่นมาทำหนังสือยับครับแต่เคยสังเกตไหมครับอะไรที่เราเอาไว้สูงๆเนี่ยเรายิ่งไม่ค่อยได้สัมผัสนะรูปถ่ายหรือโกศของอากงอาม่าเนี่ยที่เราเอาไว้บนหิ้งเนี่ยเราเคารพนะแต่อยู่ไกลมือมากครับ นานๆทีเราจะได้สัมผัสบางคนไม่กล้าจับด้วยครับกลัว <chuckles> กลัวอะไรวะ <chuckles> นั่นอากงนะเว้ย ตอนขอแต๊ะเอียไม่กลัวนะ <chuckles> หนังสือนี่ก็เหมือนกันครับ เอาไว้สูงเกินไปเนี่ย หยิบมาอ่านยากครับ แต่เอาไว้ต่ำเกินไปเนี่ย หรือไม่ดูแลรักษาอะไรเลยเนี่ย หนังสือก็พังครับ ดีไม่ดีปลวกกินอีกก็เสียของครับ หนังสือที่เราอ่านบ่อย คือหนังสือที่เราเอาไว้ใกล้มือครับ ในที่ที่มันหยิบจับง่ายๆฮะ แต่อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ หนังสือของใครของมันครับ และธรรมชาติเลยนะ เวลาเราชอบหนังสือเล่มไหนเนี่ย เราโคตรอยากจะบอกต่อเลยครับ ยิ่งเพื่อนสนิทนะยิ่งอยากบอกต่อครับ สมัยนั้นเนี่ยผมชอบเพชรพระอุมาของคุณพนมเทียนครับ อีกเล่มหนึ่งก็คือเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวของคุณวินเลียววาลินนะ ผมรู้จักผลงานของคุณวินครั้งแรกเนี่ยก็จากหนังสือเล่มนี้เลยฮะ พออ่านแล้วอุ้ยต้องรีบไปชวนเพื่อนๆอ่านด้วยฮะ แต่ไม่ใช่เพื่อนทุกคนมันจะชอบอ่านหนังสือไง แล้วไอ้ผมเนี่ยก็ทำเรื่องน่ารำคาญเอาไว้ครับ คือเอาเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวที่ซื้อมาด้วยเงินค่าขนมตัวเองเนี่ย เอาไปยัดเยียดให้เพื่อนอ่านเว้ย แถมยังหวงหนังสือด้วยนะ บอกมันว่า โอ้ยเนี่ยเวลาอ่านนะต้องพลิกกระดาษแบบนี้นะ เฮ้ยต้องพลิกแบบนี้ดิวะ เดี๋ยวกระดาษยับเว้ย อย่าจับปกแบบนั้นดิ เฮ้ยเดี๋ยวปกเป็นรอยเว้ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ <chuckles> ไม่ต้องสงสัยครับ ไม่มีใครอ่านกับผมเลยฮะ เพื่อนมันบอกว่ามึงเก็บเอาไว้บูชาคนเดียวเถอะ เฮ้ย มันเป็นการประชดที่แบบเปิดสวิตช์สติของผมมากอะ แล้วถึงจะชอบหนังสือเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะจะชอบเรื่องเดียวกันครับ เพื่อนผมเนี่ยชอบมังกรหยกฮะ ไอ้บ้านี่ก็อ่านหนักพอกัน อ่านมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ แล้วพอมันเห็นผมอ่านเพชรพระอุมาเนี่ย มันรีบเอามังกรหยกมานำเสนอผมเลยครับ บอกว่าเฮ้ยดีอย่างนั้นเว้ย สนุกอย่างนี้เว้ย เฮ้ยผมสนใจนะ แต่มันพลาดตรงไหนรู้ป่ะ วิธีชวนของมันครับ คือมันบอกผมว่าเพชรพระอุมาเนี่ยมันห่วยเว้ย ตรงนั้นไม่ดีอย่างนี้ ตรงนี้มันลอกเรื่องนั้นมาเว้ย ผมปิดใจเลยฮะ ก๊วยจงก๊วยเจ๋งอึ้งยงอึ้งเย้งอะไรเนี่ย ไม่ยุ่งด้วยเลยฮะ ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยอ่านเลยสักตัวนะ มังกรหยกเนี่ย แต่ดูหนังฮะ <chuckles> ช่อง3นะ โอ้ยสนุกอะ ยงยีน่ารัก แต่เพราะไอ้เพื่อนคนนี้เนี่ยแหละครับ มันเลยทำให้ผมรู้ว่าหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่อาวุธ ไม่ต้องเอามาประลอง เอามาประหัตประหารอะไรกันครับ เขามีเอาไว้แลกกันอ่านเว้ย แล้วมันจะยิ่งสนุกอะ ถ้าเราอ่านแล้วเอามาพูดคุยกันแบบฉันมิตรนะ หนังสือเล่มไหนเป็นที่หนึ่งในใจเรา นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเราครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหนังสือเล่มอื่นๆมันแย่มันไม่ดีไง มันสนุกกว่าถ้าเราเจอสิ่งดีๆจากสิ่งที่เราอ่านเราดู ใช่ป่ะผมเรียกวิธีการดูการอ่านการเสพสื่อแบบนี้ว่าเป็นการดูแบบขุดสมบัติครับ มันต้องมีอะไรดีๆเป็นสมบัติซ่อนอยู่ในนั้นดิวะ แล้วถ้าเจอนะมันจะรู้สึกฟินนะ ถ้าว่างๆเจอเพื่อนที่ถูกคอก็เอาสมบัติมาแบ่งกันชมบ้างครับ แต่ไม่ต้องไปประเมินว่ามูลค่าของใครมันเยอะกว่ากัน แบบนั้นไม่สนุกฮะ ที่สนุกคือเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเราเจอสมบัติอะไร ซ่อนอยู่ตรงไหน และเราไปเจอสมบัติชิ้นนั้นได้ยังไงครับ อันนี้คุยสนุกกว่าเยอะครับ อนิเมะก็เหมือนกันครับ ถ้าเจอสมบัติก็ดี ถ้าไม่เจอก็ไปขุดที่อื่นครับ สมบัติใครสมบัติมัน แต่ถ้าไปขุดสมบัติแล้วไปเจอตรงไหนเป็นกับดัก ตรงไหนอันตราย ตรงไหนเป็นเหวลึก เตือนคนที่ตามเข้าไปที่หลังด้วย เตือนกันดีๆด้วยความหวังดี อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ แล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของเขาครับ ไม่แน่นะ คนที่ไม่เชื่อนะอาจจะตกลงไปในเหวแล้วเจอนกอินทรียักษ์ก็ได้ฮะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ได้ คุณเก่งมากเลยฮะ ไปเอาความอดทนนี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> ครั้งหน้าจะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องอะไร เรื่องไหนน่าสนใจแนะนำผมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใครชอบช่วยกดไลค์ หากโดนใจช่วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จะว่าไปเซนโตโอนิซังฉบับ live action เนี่ย เขาได้นักแสดงเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นมาเล่นเลยนะครับ บุดด้ารับบทโดยคุณโซเมทานิโชตะ ชินอิจิจากปรสิตเดรัจฉานครับ เยสุรับบทโดยคุณมัตสึยามะเคนอิจิ แอลจากเดธโนตฮะ ผู้กำกับเองก็ไม่น้อยหน้านะ ผู้กำกับคือคุณฟุคดะยูอิจิ ผู้กำกับที่หยิบเอาการ์ตูนมาทำ live action มาแล้วหลายเรื่องครับ ทั้งกินทามะ เฮนไตคาเมนเทพบุตรหลุดโลก ทั้งโอตาคุนิโคยวะมุสุคชิ ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุ แถมทีวีซีรีส์ออกมาแล้ว 3 ซีซั่นเลยนะครับ เมื่อปี 2024 ก็เพิ่งมีฉบับ movie ออกมาด้วย แต่คะแนนใน IMDb นี่แบบ <laughs> โอ้โห จัดว่าเรี่ยราดมากฮะ <laughs> ถ้าถามใจผมนะ ผมชอบฉบับการ์ตูนมากกว่าครับ ด้วยสีสันโทนภาพผมว่ามันมีความลุ่มลึก มีความละมุนละไมมากกว่า ฉบับคนแสดงเนี่ย ผมว่ามันเน้นเอาฮาหนักไปครับ อ้อ ผมต้องบอกด้วยว่าทั้งมังงะ อนิเมะ แล้วก็ทีวีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับ ใครที่เป็นกังวลว่ามันจะเข้ามาบ่อนทำลายอะไร ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาไม่เข้ามาครับ